เสียงหวูดรถไฟสายเหนือดังยาว สะท้อนก้องไปทั่วสถานี ผู้โดยสารต่างเร่งก้าวขึ้นโบกี้ นางเอกพิมพ์ดาว สาววัย ยี่สิบห้า ปี ที่เพิ่งลาออกจากงานบริษัทใหญ่ ตั้งใจจะไปเยี่ยมยายที่ต่างจังหวัด เพื่อพักใจจากความวุ่นวายในเมือง ใครจะรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ จะพาเธอไปเจอเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล พิมพ์ดาวลากกระเป๋าเดินขึ้นตู้รถไฟสายชั้นสองที่ไม่หรูหราแต่เต็มไปด้วยชีวิต เธอนั่งริมหน้าต่าง สูดอากาศยามเช้าอย่างสบายใจ แต่ไม่ถึงสิบนาที ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อเชิ้ตสีเข้มแขนพับขึ้น ข้างในมีแววกร้าวของคนเคยฝ่านศึกหนัก เขาหอบหายใจแรงๆ ก่อนจะทิ้งตัวนั่งข้างเธอ ท่ามกลางสายตาผู้โดยสารที่เหลียวมอง คุณช่วยผมหน่อย เสียงทุ้มแผ่วเหมือนสั่ง เธอตกใจยังไม่ทันถามอะไร เขาก็โอบแขนรอบไหล่ กดเธอเข้าหาอกแกร่น ทำเหมือนว่าเรามาด้วยกัน เหมือนผัวเมีย หัวใจพิมพ์ดาวเต้นโครมครามแทบหลุด เธอหันไปมองทางเดิน เห็นชายแปลกหน้าหลายคนแต่งตัวคล้ายอันธพาลกำลังไล่ตาม เธอแทบอยากผลักเขาออก แต่ดวงตาคมเข้มที่เต็มไปด้วยความจริงจังทำให้ลังเล ชายหนุ่มก้มกระซิบ ผมเป็นตำรวจ ตอนนี้ศัตรูกำลังตามล่า ถ้าคุณไม่ช่วย เราสองคนอาจตายไปด้วยกัน พิมพ์ดาวตัวแข็งทื่อ แต่เมื่อชายกลุ่มนั้นเดินเข้ามาใกล้ เธอจึงทำใจกล้า โน้มตัวกอดตอบ แกล้งวางหัวสบไหล่เขาเหมือนคนรักจริงๆ อันธพาลพากันปรายตามองก่อนเดินผ่านไป ชายหนุ่มถอนหายใจยาว เอียงหน้ามาสบตาเธอ ขอบคุณที่ช่วย ผมชื่อวายุ หลังเหตุการณ์สงบ วายุยกมือกดสีข้างของตัวเอง เลือดไหลซึมออกมาอย่างน่ากลัว พิมพ์ดาวตกใจ คุณ เลือดออก ต้องทำแผลนะคะ เธอรีบคว้ากระเป๋า หาผ้าพันคอ ผ้าเช็ดหน้า น้ำสะอาดมาทำแผลให้เขา มือสั่นแต่พยายามทำเต็มที่ วายุจ้องเธอเงียบๆ สายตาที่เคยดุดันกลับอ่อนลงอย่างที่เขาเองก็ไม่คาดคิด คุณกล้ากว่าที่คิดนะ พิมพ์ดาว เขาเอ่ยชื่อเธอด้วยรอยยิ้มบางๆ หัวใจเธอสะดุ้ง เขาจำชื่อเธอได้ตั้งแต่ตอนไหนกัน คิดว่ารอดแล้ว แต่ไม่ กลุ่มศัตรูขึ้นรถไฟตู้ถัดไป วายุจับมือนางแอกวิ่งหนี ผ่านผู้โดยสารมากมาย กระโดดลงที่สถานีเล็กกลางทาง เสียงกระสุนดังตามหลังมา ทำเอาพิมพ์ดาวแทบขาอ่อน ฉันไม่น่ามาเจอคุณเลย เธอตะโกนอย่างกลัวสุดขีด วายุหันมากระชากแขนเธอ คุณมาเจอผมคือโชคดี เพราะผมจะปกป้องคุณ ทั้งสองไปหลบในบ้านไม้ของชาวบ้านใจดี วายุแกล้งบอกว่าพิมพ์ดาวคือภรรยาเพื่อปิดบังตัวจริง ทั้งสองต้องนอนห้องเดียวกัน กินข้าวจากชามเดียวกัน บรรยากาศชวนให้หัวใจสั่นไหว พิมพ์ดาวพยายามตีหน้านิ่ง แต่เวลามองตาคมเข้มคู่นั้น เธอกลับใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ระหว่างการหลบหนี วายุเล่าเรื่องให้ฟัง เขาเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบที่ตามสืบคดีแก๊งค้ายาข้ามชาติ การถูกล่าเป็นเรื่องปกติในอาชีพนี้ แต่ครั้งนี้มีคนทรยศในกรมตำรวจทำให้เขาถูกลอบฆ่า พิมพ์ดาวเริ่มเข้าใจ และหัวใจเธอก็เริ่มเอียงไปทีละนิด คืนหนึ่งศัตรูตามมาถึงบ้านไม้ การต่อสู้ดุเดือดเกิดขึ้น วายุผลักพิมพ์ดาวหลบไว้หลังตัวเอง เสียงปืนดังสนั่น เขาถูกยิงเฉียดแขน เลือดไหล พิมพ์ดาวกรีดร้องทั้งน้ำตา รีบเอาตัวเองบังไว้ หยุดนะ อย่าทำเขา ความกล้าของผู้หญิงธรรมดาทำให้วายุถึงกับหัวใจสั่นไหว เขาไม่เคยถูกใครห่วงใยขนาดนี้มาก่อน หลังจากรอดมาได้ พิมพ์ดาวทำแผลให้เขาอีกครั้ง คราวนี้เธอร้องไห้สะอึกไปด้วย อย่ามาเสี่ยงแบบนี้อีกสิ ฉันกลัวจะเสียคุณไป วายุยิ้มบางๆ โน้มหน้าลงใกล้ ถ้าคุณกลัวจะเสียผม งั้นยอมเป็นของผมสิ แล้วริมฝีปากเขาก็แตะลงมาอย่างอ่อนโยน จูบแรกที่เธอไม่อาจปฏิเสธ ตั้งแต่นั้นมาวายุไม่ปิดบังความรู้สึกอีก เขาตามตื้อ เฝ้าปกป้อง คอยยั่ว คอยทำให้พิมพ์ดาวใจเต้นทุกวินาที แม้เธอจะบอกว่าเราเพิ่งเจอกันไม่นาน แต่หัวใจกลับแพ้ให้กับความจริงใจ และสายตาที่เต็มไปด้วยความรักของเขา ภารกิจสิ้นสุด แก๊งค้ายาถูกจับกุม วายุกลับมาในคราบตำรวจเต็มยศ เขายืนรอพิมพ์ดาวที่ชานชาลารถไฟสายเดิม ครั้งแรกที่เจอ คุณช่วยผม ครั้งนี้ ผมอยากถามว่า คุณจะให้ผมดูแลคุณไปตลอดชีวิตได้ไหม พิมพ์ดาวยิ้มทั้งน้ำตา หัวใจเต้นแรงเหมือนวันแรกที่เขาโอบกอดเธอไว้บนรถไฟ ค่ะ ฉันยอมเป็นภรรยาคุณจริงๆแล้ว รถไฟแล่นผ่านไป เสียงหวูดดังยาวท่ามกลางหัวใจสองดวงที่ผูกพันกันตลอดกาล